Wheels turning, it's a ongoing, ongoing, ongoing thing.
สวัสดีครับ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมารู้จักธรรมชาติของภาษานะครับ ธรรมชาติก็คือการเกิดขึ้นเองสิ่งที่เป็นอยู่โดยไม่ได้รับการปรุงแต่ง ไม่ได้ผ่านการปรุงแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก่อนที่จะไปรู้จักธรรมชาติของภาษานะครับ นักเรียนจะต้องเข้าใจภาษาก่อนนะครับ ครูเปิดภาพให้ดูนะครับ ครูมั่นใจว่าทุกคนเข้าใจแน่นอนว่าภาพทั้งห้าภาพที่ครูเปิดให้ดู ต้องการสื่อความหมายอะไรกับเรานะครับ รวมถึงสองอันนี้ด้วย เอ๊ะแล้วสองอันนี้มันต่างกันยังไง ทำไมเราถึงเข้าใจภาษานะครับ มาจากคำว่าภาษหรือว่าภาษา มาจากภาษาสันสกฤตตัวแรกนะครับ ถ้าเป็นตัวหลังจะเป็นภาษาบาลี แต่เรารับมาจากภาษาสันสกฤตนะครับ แปลว่าคำพูดกล่าวหรือบอก เอ๊ะ ในเมื่อเราเขียนก็เป็นภาษา แต่ทำไมเขาบอกว่าภาษาแปลว่าพูดกล่าวหรือบอก เพราะสมัยก่อนเนี่ยยังไม่มีการเขียน เราเน้นการพูด เพราะฉะนั้นภาษาในสมัยก่อนเลยหมายความถึงการพูด พอเริ่มมีการเขียนสื่อสารมีตัวอักษรภาษาก็เลยหมายถึงทั้งการพูดและการเขียนนะครับ การแบ่งความหมายของภาษานะครับ แบ่งได้สองอย่างนะ แบ่งแบบกว้างนะครับ ก็หมายถึงทั้งวจนภาษาแล้วก็ทั้งอวจนภาษา ถ้าอย่างแคบก็จะหมายถึงเฉพาะแค่วจนภาษา วจนภาษากับอวจนภาษาคืออะไร วจนภาษาก็คือภาษาที่มีการพูดออกไป มีถ้อยคำแล้วรวมถึงภาษาเขียนที่มีการถ่ายทอดผ่านตัวอักษรด้วยนะครับอะแปลว่าไม่ไง ภาษาที่เป็นอวจนภาษาก็จะไม่มีการเขียน ไม่มีคำพูด แต่สื่อความหมายเข้าใจ เอ้า งงไหมเนี่ย มาดูนะครับ นักเรียนลองนึกถึงนะ เวลานักเรียนขับรถอยู่เนี่ย แล้วนักเรียนเจอป้ายจราจรเนี่ย ป้ายสีเหลืองแปลว่าระวังใช่ไหมอ่าถ้านักเรียนเจอป้ายนี้ ระวังโสดนะครับ ไม่ใช่ <laughs> หลอกเล่นนะครับ หลอกเล่นนะอาเจอป้ายนี้ จะเขาจะบอกว่าระวังนะเป็นทางโค้งนะ ป้ายนี้ก็บอกว่าให้ระวังคนข้ามทางม้าลาย ภาพนี้ก็บอกให้รู้ว่าห้ามสูบบุหรี่ หรือแม้แต่กระทั่งป้ายบอกทางในการเที่ยวน้ำตกนะครับ นักเรียนจะเห็นว่ามีตัวหนังสือใช่ไหม ตัวหนังสือเนี่ยเป็นวจนภาษา แต่ลูกศรกับภาพเนี่ยเป็นอวจนภาษา บอกเราให้เรารู้ว่าโอเคน้ำตกเนี่ยตรงไปนะ น้ำตกชั้นที่หกจะต้องเลี้ยวทางนี้ ส่วนศูนย์บริการท่องเที่ยวจะต้องยูเทิร์นกลับ เพราะฉะนั้นเรามักจะใช้วจนภาษากับอวจนภาษาร่วมกันเสมอ เพื่อการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ แต่นักเรียนครับ เวลานักเรียนจะสื่อสารเนี่ยนักเรียนควรระวังนะ โดยเฉพาะอวจนภาษา เพราะมันไม่มีตัวหนังสือหรือว่าถ้อยคำบอกเราให้เราเข้าใจความหมายชัดเจน เพราะฉะนั้นอวจนภาษาเนี่ยเป็นสัญลักษณ์ที่กำหนดมาโดยเฉพาะกลุ่ม ไม่ได้เข้าใจทั่วโลกนะ อันนี้ต้องเข้าใจก่อนนะครับ อย่างเช่นนักเรียนทำเครื่องหมายนี้โอเคแบบนี้นะ บางประเทศหมายความไปในเรื่องของด้านลบในเรื่องไม่ดีนะครับ แม้กระทั่งการพยักหน้าเนี่ย คนไทยตกลงจะพยักหน้าใช่ไหม แต่ต่างประเทศมีบางประเทศพยักหน้าเนี่ยหมายความว่าไม่โอเค ส่วนประเทศอินเดียการส่ายหน้าไปมาแบบนี้นะครับ สื่อความหมายว่า yes หรือว่าโอเคฉันตกลง การใช้อวัจนภาษานักเรียนต้องระวังนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพสัญลักษณ์ หรือแม้กระทั่งเป็นภาษากาย การกอด การสัมผัส การจับมือเนี่ย ต้องดูด้วยว่าผู้รับสารเนี่ยเข้าใจตรงกันกับเราไหมในอวัจนภาษาที่เราต้องการจะสื่อสารนะครับ ทีนี้มาดูธรรมชาติของภาษา ครูสรุปเป็นสี่ประเด็นเนาะ ภาษาใช้เสียงสื่อความหมายจริงไหม ทุกประเทศเลยนะที่มีภาษาใช้เป็นของตัวเอง ทุกภาษาใช้เสียงสื่อความหมายทั้งหมดนะครับ ภาษาเกิดจากหน่วยในภาษาที่ประกอบกันเป็นหน่วยใหญ่ขึ้น แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลง และภาษามีลักษณะเหมือนและก็ลักษณะแตกต่างกันไป ภาษาใช้เสียงสื่อความหมาย เอ่อ มีนักวิชาการบอกว่าเสียงที่ภาษาไทยเนี่ยใช้สื่อความหมายเนี่ยมันสัมพันธ์กับความหมายนะ เสียงกับความหมายสัมพันธ์กันเลย เช่น การเอาของสองสิ่งมาสัมผัสกัน ทาบ นาบ ฉาบ เฮ้ย เป็นสระอาสะกดด้วยบอใบไม้นะครับ หรือแม้กระทั่งการกระทำบางอย่างที่มันไม่เป็นเส้นตรงนะครับ เราก็จะใช้เซเป๋ เฉ เขว เห เฮ้ย เป็นสระเอหมดเลยนะ สำหรับสิ่งที่มันไม่ตรง การนำสิ่งหนึ่งไปสัมผัสกับสิ่งแรงๆนะครับ เราใช้คำว่าขูดขีดข่วนขัดเป็นเสียงขอไข่นะ การที่มีสิ่งหนึ่งไปกระทบกับสิ่งหนึ่งแล้วก็สะท้อนกลับมาเนี่ย เราก็จะใช้คำว่าสาด ซ่ากระเซ็น ซ่าน สู้ บางอย่างที่มันไม่ตรง เราก็จะใช้คำว่าเบนเอ็น เฮ้ย สระเอ นอนหนูสะกดเหมือนกันเลย หรือสิ่งสิ่งหนึ่งที่ เมคขึ้นมา เราก็จะใช้คำว่าสร้าง สรรเสก การ ขยับหรือว่าการเคลื่อนย้ายนะครับ เราก็จะใช้เสียงยอ ย่าง เยื้อง ย่อง โยก ย้าย ขยับ เขยื้อน แต่นักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งก็บอกว่าจริงๆมันไม่ใช่ทั้งหมดหรอก มันเป็นแค่ส่วนหนึ่ง เพราะอาจจะเป็นแค่เฉพาะภาษาไทย แต่ภาษาอื่นๆในโลกเนี่ย เขาไม่ได้ใช้เสียงสื่อความหมายนะ เหมือนเดิน ย่าง ก้าว จร เยื้อง เคลื่อน ก็การเคลื่อนที่หมด ก็ไม่มีอะไรสัมพันธ์กันเลย บ้านเรือน วัง คฤหาสน์ กระท่อม ก็ไม่มีอะไรสัมพันธ์เหมือนกัน แม้กระทั่งนกนะครับ ภาษาไทยเรียกนกใช่ไหม ภาษาสันสกฤตเรียกปักษี ภาษาจีนเรียกเหนี่ยว ภาษาอังกฤษเรียก bird ส่วนภาษาเขมรเรียกสลับ การนำของไปให้กับผู้อื่นนะครับ เราจะใช้คำว่าให้มอบถวายอุทิศ ก็ไม่ได้สัมพันธ์กัน เพราะฉะนั้น บางอาจจะเป็นบางส่วนละกันในภาษาไทยที่เสียงสัมพันธ์กับความหมาย แล้วส่วนใหญ่ก็ไม่สัมพันธ์กับความหมายนะครับ นี่ก็เป็นสองประเด็นเนาะให้นักเรียนได้วิเคราะห์นะครับ ต่อมาภาษาเกิดจากหน่วยในภาษาที่ประกอบกัน หน่วยเล็กที่สุดของภาษาก็คือหน่วยเสียงนะครับ โดยหลักๆภาษาจะประกอบด้วยเสียงพยัญชนะกับเสียงสระ เพราะบางภาษาไม่มีวรรณยุกต์ มาดูภาษาไทย ภาษาไทยมีเสียงพยัญชนะ ยี่สิบเอ็ด เสียง เสียงสระ ยี่สิบเอ็ด เสียง เสียงวรรณยุกต์ ห้า เสียง ครูขอขยายความเสียงสระนิดนึงนะครับ เสียงสระเนี่ยมีหลายตำรากล่าวไว้นะครับ ถ้าอ้างของพญาอุปกิตศิลปสารเนี่ยจะบอกว่าสระ มี สามสิบสอง เสียง ประกอบด้วยสระเดี่ยว สิบแปด เสียง สระผสม หก เสียง แล้วก็สระเกิน แปด เสียง แต่นักวิชาการหลังๆมาบอกว่าสระเกินเนี่ยมันเป็นสระที่ไทยมีเสียงอยู่แล้วอ่ะไม่น่ามานับเป็นเสียงสระนะก็ตัดสระเกินออกไปก็เหลือแค่สระเดี่ยวสิบแปดเสียงสระผสมหกเสียงก็คือเอียเอียเอือเอืออัวอัว ต่อมานักภาษาศาสตร์เห็นว่าเอ๊ะสระเอียสระเอือสระอัวเนี่ยมันไม่ใช่คำที่เจอในภาษาไทยอ่ะมันไม่เจออ่ะเอียก็เกี้ยเจี๊ย เอือก็เป็นเสียงเลียนเสียงธรรมชาติอัวก็มาจากอัวยั่วซึ่งเสียงพวกนี้มันไม่ได้เป็นคำไทยแท้เขาก็ตัดออกไป ก็เลยเหลือสระเดี่ยวสิบแปดเสียงสระผสมสามเสียงเวลาไปอ่านตำราหลายๆเล่มเนี่ยเขาก็จะเขียนไว้แตกต่างกันว่ามีสามสิบสองเสียงบ้างมียี่สิบสี่เสียงบ้างมียี่สิบเอ็ดเสียงบ้างเอ๊ะแล้วเราจะยึดอะไรล่ะสรุปมันมีกี่เสียงกันแน่งงไหม ถ้าเป็นการสอนภาษาไทยในโรงเรียนนะครับสวทบอกว่าให้ใช้ยี่สิบเอ็ดเสียงพอพูดถึงเสียงแล้วเขาขอพูดถึงรูปบ้างเพราะว่าตอนนี้รูปสระเนี่ยมีหลายทฤษฎีเหลือเกินนะครับ พระยาอุปกิตศิลปสารบอกว่าสระมียี่สิบเอ็ดรูปแต่ราชบัณฑิตนะครับ ได้เขียนบทความไว้เมื่อปีห้าเจ็ดบอกว่าสระมียี่สิบเก้ารูปยังไม่พอนะครับบรรทัดฐานภาษาไทยซึ่งถือว่าเป็นหนังสือภาษาไทยที่ปรับทฤษฎีใหม่นะครับบอกว่าภาษาไทยจริงๆแล้วเนี่ยมีสระสามสิบหกรูปซึ่งตอนนี้นะครับก็ยังไม่ได้มีการประกาศว่าโรงเรียนจะต้องยึดบรรทัดฐานภาษาไทยในการสอนนะก็ให้ยึดตำราเก่าไว้ก่อนเอาอย่างนี้แล้วกันถ้าหนังสือเรียนของกระทรวงศึกษาธิการบอกว่ามีกี่เสียงเราก็ยึดตามนั้นซึ่งอนาคตนะครับเราอาจจะมีการปรับทฤษฎีภาษาไทยใหม่ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะครับมาต่อที่เสียงดีกว่า ภาษาเขมรนะครับมีพยัญชนะสิบแปดเสียงสระสามสิบสองเสียงไม่มีเสียงวรรณยุกต์ส่วนภาษาอังกฤษนะครับมีพยัญชนะยี่สิบสี่เสียงสระยี่สิบเสียงภาษาจีนมีพยัญชนะยี่สิบสามเสียง สระสามสิบหกเสียงและวรรณยุกต์สี่เสียง พอเสียงพยัญชนะกับสระหรือภาษาที่มีวรรณยุกต์มาประกอบกันออกเสียงหนึ่งครั้งเป็นพยางค์ถ้าออกเสียงหนึ่งครั้งแล้วสิ่งนั้นน่ะพยางค์นั้นน่ะมีความหมายเราก็จะเรียกเป็นคำเอาคำมาวางต่อๆกันเรียกวลีเอาวลีมาต่อกันมีภาคประธานมีภาคแสดงเรียกประโยคเอาประโยคมาวางต่อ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 กันไปเรื่อยๆเรียกบทความชอชิงตัวเดียวถ้าชออะฉะเอาผสมกับเสียงสระและชออะฉะชออะฉะ เอาเสียงนอนหนูมาเป็นตัวสะกดเป็นคำว่าฉันถ้าบอกว่าฉันรักเธอเป็นประโยคละ ฉันรักเธอมาก ฉันรักเธอมากจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับฉันรักเธอมากจนแทบกินไม่ได้นอนไม่หลับได้แต่เพ้อถึงเธอทุกวันแม้จะยามนอนอันนี้ฉันเข้าขั้นฟุ้งซ่านแล้วนะครับ นักเรียนจะเห็นว่า ภาษาเนี่ยเกิดจากหน่วยเสียงสระ เสียงพยัญชนะ แล้วก็เสียงวรรณยุกต์ วงเล็บ ถ้าภาษานั้นมีนะ บวกกันต่อๆไปได้เรื่อยๆ มันยาวไปได้เรื่อยๆ ซึ่งมันสามารถยาวได้มากกว่านี้ ยาวจนถึงขั้นไหนล่ะ ขั้นเราเอาไปเขียนเรียงความ ขั้นเราเอาไปเขียนบทความ ขั้นเขียนหนังสือ เขียนตำรา หรือแม้กระทั่งเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ให้เราได้อ่านหลายๆเล่ม หลายๆภาค หลายๆตอนนะครับ ก็เป็นธรรมชาติของภาษานะ ภาษาไม่มีที่สิ้นสุดนะครับ เหมือนนักเรียนนับศูนย์ไปเรื่อยๆอ่ะ มันไม่จำกัดว่าจะต้องไปหมดที่หนึ่งล้าน ภาษาเหมือนกัน ถ้าให้ครูพูดวันนี้ และอีกเจ็ดวัน ถ้าครูไม่ตายซะก่อนนะครับ ครูก็พูดได้ พูดไปเรื่อยๆ มีอะไรก็พูดไปเรื่อยๆก็ แต่ก็มันก็ไม่ได้นะครับ เรา พูดทำไมเนี่ย งง มาสังเกตตานะ อันนี้เป็นรูปตานะ หมากพร้าว จากเดิมปัจจุบันเรียกมะพร้าว ตาวัน เรียกตะวัน ต้นขบ เป็นตะขบ ตัวขาบ เป็นตะขาบ สายดือ เป็นสะดือ ลูกอ่อน เป็นละอ่อน สาวไพ้เป็นสะใภ้ ปัจจุบันเนี่ยเราจะใช้คำด้านหลังเนาะ คำพวกนี้มันมาจากการกร่อนเสียง นักเรียนสังเกตนะครับ ตาวัน เป็นตะวัน อะไรก็ตามที่เป็นของใช้ เช่น ตาปู เป็นตะปู จะกร่อนมาจากคำว่าตา ถ้าเป็นพืชจะกร่อนมาจากคำว่าต้น เช่น ต้นไคร้ก็เป็นตะไคร้ ต้นเคียนก็เป็นตะเคียน ส่วนอะไรก็ตามที่เป็นสัตว์เป็นสิ่งมีชีวิต จะกร่อนมาจากคำว่าตัว เช่น ตัวเข้เป็นตะเข้ อย่างไร เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยพูดแล้วนะ นอกจากจะแบบโอ้โหใช้ภาษาแบบประณีตมากนะครับ ทุกวันนี้เราพูดยังไง ขอรับก็ไม่มีใครพูดละ เราพูดครับ สิบเอ็ด บางที่ก็พูดเป็นสิบเอ็ด นี่นะ เราก็เนี่ย หรือไม่ เราก็ไหม ไปตลาดไหม มีใครไหมถามเพื่อน เพื่อน เออ เธอ เธอไปตลาดหรือไม่ เธอ เธอรักเราหรือไม่ เธอ เธอครูอ้ำน่ารักหรือไม่ อย่างเงี้ย <laughs> ไม่มีนะครับ เราจะพูดว่า ไหม ใช้คำนี้แทน หรืออย่างนั้นก็เป็นงั้น อย่างนี้ก็เป็นงี้ สิ่งพวกนี้ก็คือการกลมกลืนเสียง เสียงที่อยู่ใกล้กันก็จะกลมกลืนเป็นเสียงอีกเสียงหนึ่งไปนะครับ ภาษาไทยนี่ก็มีคำบางคำนะครับ ที่ออกเสียงไม่ตรงกับรูป เช่น น้ำ เราออกเป็นน้ำ เก้า เราออกเป็นก้าว ร้องไห้ เราก็ออกเป็นร้องไห้ ท่าน เราออกเป็นท่าน เบง เราออกเป็นเบ่ง เจ๋ง เราออกเป็นเจ๋ง แย่ง เราออกเป็นแย่ง สิ่งพวกนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงด้านเสียงสระ ถ้าเรามี time machine นะ ย้อนกลับไปในสมัยสุโขทัย ย้อนมาถึงสมัยอยุธยา แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย เราจะเห็นว่าคนแต่ละยุคแต่ละสมัยเนี่ยพูดคำคำเดียวโดยใช้เสียงไม่เหมือนกัน เหมือนเสียงยอหญิงอะ จริงๆแล้วเนี่ยเสียงยอหญิงสมัยก่อนเนี่ยออกแบบขึ้นจมูก ไม่ได้ออกแบบเสียงยอเป็นเสียงยอยักษ์เหมือนปัจจุบันนะครับ ฉันหิวข้าว เวลาเราพูดเราเราจะไม่ค่อยพูดแบบนี้ เราจะพูดว่าฉันหิวข้าว เขาคือใคร กินไหม สมัยก่อนคำว่าวิเศษนะครับจะออกคำหน้าเนี่ยเป็นเสียงโทเช่นวิเศษวิสูตร นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงด้านเสียงวรรณยุกต์ก็สรุปได้ว่าการพูดจากันในชีวิตประจำวันเนี่ยทำให้ภาษาเปลี่ยนแปลงไปทั้งในด้านของการออกเสียงไม่ว่าจะเป็นออกเสียงสระออกเสียงวรรณยุกต์หรือการกลมกลืนเสียงการก่อนเสียงสิ่งพวกนี้ไม่ได้เกิดแค่เฉพาะภาษาไทยนะครับแต่ครูเอาภาษาไทยมายกตัวอย่างเพื่อให้นักเรียนเห็นภาพภาษาอังกฤษก็มีภาษาอื่นๆในโลกเปลี่ยนแปลงทั้งหมดนะครับไม่ใช่เฉพาะแค่ภาษาไทยสมมุติถ้าเราย้อนไปอยู่ในยุคกรุงศรีอยุธยาสิ่งแรกที่สังเกตได้เลยคือการใช้ภาษาแตกต่างกันละเราอาจจะออกเสียงคำบางคำไม่เหมือนกันรูปประโยคอาจจะไม่เหมือนกันไวยากรณ์อาจจะไม่เหมือนกันหรือแม้กระทั่งสิ่งเรียกสิ่งใดสิ่งหนึ่งก็อาจจะไม่เหมือนกันเช่นส้วมนะสมัยก่อนเรียกว่าเว็บ สมัยนี้เรียกไหม ไม่เรียกแล้วหรือเมื่อก่อนมีซาวเบลเออรู้จักซาวเบลไหมสมัยนี้ไม่มีแล้วเด็กหลังๆไม่รู้จักแล้วครับว่าซาวเบลคืออะไรหรือแผ่นดิส สมัยนึงเนี่ยแผ่นดิสสำคัญมากเลยนะเวลาจะโอนย้ายข้อมูลเนี่ยต้องมีแผ่นดิสเมื่อสังคมเปลี่ยนไปสภาพแวดล้อมเปลี่ยนไปนะครับสิ่งสิ่งหนึ่งคลายความนิยมไปมีสิ่งใหม่มาทดแทนเราก็จะเลิกเรียกสิ่งนั้นแล้วก็มานิยมเรียกสิ่งใหม่แทนจากแผ่นดิสใช่ไหมครับมาเป็นแผ่น ซี ดี ดี วี ดี มาเป็นแฟลชไดรฟ์แล้วเดี๋ยวนี้เราอัพ งานผ่านไดรฟ์ออนไลน์มากขึ้น อนาคตผ่านไปอีกสักห้าสิบปีคนอาจจะไม่รู้จักแล้วก็ได้ว่าแฟลชไดรฟ์ที่เราใช้กันอ่ะมันคืออะไรนักเรียนดูชุดนี้นะครับ ครูยกตัวอย่างให้นะชุดนี้เราเรียกว่าชุดราชประแตน แต่ราชประแตนมันไม่ได้มาจากภาษาไทยจริงๆนะมันมาจากภาษาอังกฤษราช pattern คนไทยออกเสียงไม่ได้ไงคนไทยออกเสียง pattern เป็นประแตน ยังไม่หมดโทรเลขสมัยก่อนเรียกโทรเลขว่าตะแลบแก๊ปมาจาก telegraph สมัยยุครห้าที่เริ่มมีการยืมภาษาต่างประเทศเข้ามาเนี่ยออกเสียงไม่ได้เพราะว่าไม่คุ้นชินไม่รู้ว่าออกเสียงควบกล้ำภาษาอังกฤษต้องออกแบบไหนสระต้องออกแบบไหน L ต้องออกแบบไหน เขาออกไม่ได้เขาก็เลยเรียกสิ่งสิ่งนั้นให้คล้ายกับภาษาไทยมากที่สุด รัฐบาล เวลาเราทับศัพท์มาเราเรียกว่ากัดฟันมันก็เพราะว่าเขาไม่เคยได้ยินภาษาต่างประเทศไงถึงเคยได้ยินก็เลียนเสียงไม่ได้อะเหมือนเราฟังคำภาษาอังกฤษที่เราไม่เคยได้ยินอะ ครั้งแรกเราก็เลียนเสียงไม่ได้หรอกเสียงสอดแทรกที่เป็นเสียงตัวสะกดนะครับคนไทยไม่ออกเสียงสอดแทรกนะเช่นคำว่าปารีสเราออกปารีสแต่เดี๋ยวนี้เราเลียนเสียงคำทับศัพท์ได้เราก็จะออกคำว่าปารีสได้เป็นต้นนะครับ ธาตุนี้ก็คือฟอสฟอรัส แต่เดิมที่คำนี้มาประเทศไทย เราเรียกคำนี้ว่าฝาสุภเลศ ตามตามภาษาอังกฤษเดะเลยนะเนี่ย แต่เป็นอังกฤษเวอร์ชั่นไทยนะ ฝาสุภเลศ ปัจจุบันนะครับนักเรียนเราคุ้นชินกับภาษาอังกฤษเพิ่มขึ้น หรือภาษาต่างประเทศเพิ่มขึ้น ทำให้ไทยนะครับใช้เสียงเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิม เช่นคำว่า raspberry strawberry อย่างเงี้ย สมมุตินะ ถ้าสมัครถ้าแรกๆที่เข้ามาเนี่ย เขาคงออกเป็นสตรอเบอรี่ เพราะเขาไม่รู้แบบ straw จะออกแบบไหนอ่ะ ภาษาไทยมันไม่มีฐานเสียงเนี้ย ภาษามีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรบ้าง มาสรุปประเด็นดีกว่า ด้านการพูดจาในชีวิตประจำวันนะครับ เรามีการกร่อนเสียง มีกลมกลืนเสียง มีเปลี่ยนแปลงด้านเสียงสระวรรณยุกต์ ด้านการเปลี่ยนแปลงของสิ่งแวดล้อมทำให้มีการเกิดและตายของคำ รวมถึงมีการใช้ประโยคที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ ถ้าไปอ่านหลักศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงหลักที่หนึ่ง ส่วนใหญ่เนี่ยเป็นประโยคความเดียวไม่ได้ซับซ้อนมาก แล้วพอยุคสมัยมันเปลี่ยนไปสังคมเปลี่ยนไป เราเริ่มรับอิทธิพลจากภาษาต่างประเทศ เราเริ่มมีการใช้ชีวิตที่ซับซ้อนขึ้น เราก็เริ่มใช้ประโยคที่ซับซ้อนขึ้น และอนาคตก็จะเริ่มมีการใช้ประโยค แบบต่างประเทศเพิ่มขึ้นนะครับ อิทธิพลของภาษาอื่นทำให้เรามีศัพท์เพิ่มขึ้น จริงไหม จริงสิ โทรศัพท์ โน้ตบุ๊ก แท็บเล็ต ก็ล้วนมาจาก อิทธิพลของภาษาต่างประเทศทั้งนั้นนะครับ และมีการออกเสียงคำที่หลากหลายขึ้น ไม่แน่นะ อนาคตเนี่ยภาษาไทยอาจจะมีเสียงพยัญชนะเพิ่มขึ้นมากกว่า สี่สิบสี่ เสียงก็ได้นะครับ ทุกภาษาย่อมมีการเปลี่ยนแปลงนะนักเรียน เพราะภาษาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม ภาษาใดที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเขาเรียกว่าภาษานั้นตายแล้ว ภาษาที่ตายแล้วคืออะไร คือภาษาที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลง ไม่มีการเปลี่ยนแปลงเนื่องจากไม่มีคนใช้ภาษานั้นเป็นภาษาหลักหรือภาษาแม่แล้ว เช่นภาษาละติน บาลี สันสกฤต แต่ไม่ได้หมายความว่าภาษานั้นน่ะสูญหายไปจากโลกแล้วนะ ชื่อเราส่วนใหญ่ก็มาจากบาลีสันสกฤตนะครับใช่ไหม แต่เราไม่ได้เอาภาษาพวกนี้มาพูดจาเป็นภาษาหลัก ในประเทศหรือในชุมชนนั้นๆ จะปรากฏอยู่ก็แค่การบันทึกพระเวท การบันทึกเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนา เหมือนเราเอาภาษาบาลีสันสกฤตมาบันทึกพระไตรปิฎกครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ เมื่อภาษาที่ตายแล้วไม่มีคนใช้ ไม่มีคนรู้จัก ไม่มีการเปลี่ยนแปลง นำไปสู่ภาษาศูนย์ ภาษาศูนย์หมายความว่าไม่มีผู้พูด ไม่ปรากฏการใช้ ไม่ปรากฏการสื่อสารในปัจจุบันแล้ว ส่วนใหญ่จะเป็นพวกภาษาถิ่นหรือภาษาชนเผ่า ก็มีสารคดีให้เห็นว่าบางชนเผ่าเนี่ยเหลือคนแค่คนเดียวอ่ะที่พูดภาษาชนเผ่านั้นได้ และถ้าคนคนนั้นตายนั่นหมายความว่าภาษาของชนเผ่าของเขาเนี่ยก็จะสูญไปด้วย ก็จะโดนทดแทนโดยภาษาอื่นที่มีอิทธิพลมากกว่า ภาษามีลักษณะที่เหมือนและแตกต่างกันนะครับ ลักษณะเหมือนของภาษานะใช้เสียงสื่อความหมาย ทุกภาษาใช้เสียงสื่อความหมายนะครับ สร้างศัพท์หรือคำใหม่ได้เรื่อยๆ ยกตัวอย่างปัจจุบันเลยนะครับ คำใหม่ที่เราใช้กันเนี่ยก็คือ new normal ชีวิตวิถีใหม่เห็นไหม เมื่อสังคมเปลี่ยนไปถึงจุดจุดหนึ่งเราจะมีคำใช้ใหม่เสมอ มีถ้อยคำสำนวนในความหมายใหม่ เมื่อก่อนเนี่ยคำว่าเพนที่เราใช้กันเนี่ย จะหมายถึงเต็ม พระจันทร์วันเพ็ญก็คือวันที่พระจันทร์เต็มดวง แต่ปัจจุบันคำว่าเพ็ญเนี่ยเราจะเข้าใจว่าคือดวงจันทร์ มีคำชนิดต่างๆ เช่นคำนาม คำกริยา คำสรรพนามนะครับ มีการสร้างและขยายประโยคอย่างไม่จำกัดนะครับ และก็มีวิธีการแสดงเจตนาและความคิดเหมือนกัน เช่น ประโยคคำสั่ง ประโยคคำถาม เราพูดประโยคนี้มาเราจะรู้แล้วว่าเขาต้องถามเรานะ เราพูดประโยคนี้ไปเรารู้ว่าเราขอร้องเขานะ ต่อมาลักษณะต่างกันของภาษานะครับ ภาษามีเสียงไม่เท่ากัน อย่างที่ครูยกตัวอย่างไปข้างต้นเนาะ ถ้าเสียงวรรณยุกต์เนี่ย เอาเสียงวรรณยุกต์ละกัน ไทยมีห้าเสียง จีนมีสี่เสียง อังกฤษ เขมร ไม่มีเสียงวรรณยุกต์ มีโครงสร้างไวยากรณ์ต่างกัน ภาษาพม่า ภาษาไทย ภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น วางประธาน วางกรรม วางกริยาในประโยคต่างกันนะครับ และบางภาษาไม่มีภาษาเขียน อย่างไทยเนี่ยมีภาษาเขียน ลาวมีภาษาเขียน กัมพูชามีภาษาเขียน จีนมีภาษาเขียน แต่เวียดนามไม่มีภาษาเขียนเป็นของตัวเองนะครับ จนต้องใช้รูปแบบสัทธอักษรมาเขียนเพื่อเลียนเสียงภาษาพูดของตัวเอง จึงมีภาษาเขียนของเวียดนามเกิดขึ้น ก็มาสรุปแล้วกัน ธรรมชาติของภาษานะครับ หนึ่ง ภาษาใช้เสียงสื่อความหมาย ภาษาเกิดจากหน่วยในภาษาประกอบกันเป็นหน่วยที่ใหญ่ขึ้น ก็คือหน่วยเสียงสระ หน่วยเสียงพยัญชนะ หรือหน่วยเสียงวรรณยุกต์ถ้ามีนะ รวมกันเป็นพยางค์ เป็นคำ เป็นวลี เป็นประโยคนะครับ ภาษามีการเปลี่ยนแปลง เพราะภาษาเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรม มักมีคำเกิดขึ้นใหม่ และมีคำที่เลิกนิยมใช้เสมอ เป็นธรรมชาติของภาษา สุดท้ายแล้วถ้าภาษานั้นไม่มีการพูดจาในชีวิตประจำวัน ไม่มีการพูดเป็นภาษาหลัก ภาษานั้นจะเป็นภาษาที่ตาย พอตายไปนานๆเข้า ไม่มีคนรู้จัก ไม่มีคนนำมาใช้เลย ภาษานั้นก็จะสูญไปในที่สุดนะครับ และสุดท้ายภาษามีลักษณะที่เหมือนและต่างกันนะครับ เป็นไงบ้าง ธรรมชาติของภาษา ก็เหมือนกับธรรมชาติของโลกเรานั่นแหละ มีเกิดขึ้น ตั้งอยู่ แล้วก็ดับไป อันไหนที่คนฮิตอยู่ อย่างเช่นเฟอร์บี้ โอ้โห ยุคหนึ่งคนนิยมเฟอร์บี้มาก ตอนนี้ก็คลายความนิยมไปแล้ว อนาคตอีกสักประมาณร้อยปี เฟอร์บี้ก็จะหายไปจากโลก ก็เปรียบเทียบให้เข้าใจกับภาษาก็เหมือนกันนะครับ ก็อยากจะฝากไว้ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ ภาษามีการเปลี่ยนแปลงก็จริง แต่การอนุรักษ์ภาษาก็เป็นหน้าที่ของผู้ใช้ภาษานั้นๆนะครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ
Wheels turning, it's a ongoing, ongoing, ongoing thing.